สวัสดีครับ ทีมงานอีสานมักม่วนครับผมมื้อนี้ มาปล่อยว่าวครับผมว่าวใหญ่นะครับ มาปล่อยว่าว เที่ยวนี้ว่าวใหญ่นะครับ เอาสั้นขึ้นเบิ่งเบิ่งมันใหญ่ปานใด โอ้สุดยอด <laughs> ยื่นมือเบิ่ง สูงนะครับถ่วมหัวยื่นมือเลย ปล่อยอยู่ทุ่งนาครับอันนี้ นี่ครับแต่ว่าสนูหน่อยนะจักหน่อยเป็นสนูของว่าวน้อยนะครับอันนี้ สนูเป็นของว่าวน้อย โอ้ยคักขนาดเลย นะครับผุนคนแลนอยู่ผุนนะครับไกลๆผุนนะครับ คนแลนอยู่ไกลๆผุนนะครับ
ไปอีก
เดี๋ยวจังได้ติดตามนะครับ เบิ่งนะครับช่วงนี้เล่นเบาไปก่อนนะครับยังบ่ถึงหน้าบั้งไฟนะครับ ช่องอีสานมักม่วนมีทุกรูปแบบนะครับผมบ่ว่าจะเป็นบั้งไฟนะครับว่าว ว่าจะเป็นการละเล่นนะครับความม่วนความซื่น เสียงพิณเสียงแคนนะครับเดี๋ยวอีกจักหน่อยจะเฮ็ดรีวิวพิณนะครับผมทุกสัปดาห์นะครับผมเดี๋ยวกำลังเตรียมอยู่ครับผม รีวิวพิณ จำหน่ายพิณนะครับ จำหน่ายอยู่แล้วนะครับในเพจอีสานมักม่วนแต่ว่ายังบ่ได้ทำการรีวิวเฮ็ดเป็นคลิปนะครับผม อันนี้เล่นว่าวไปก่อนครับผม
ไปอีกไปอีก
เอา นับ
ฮะ
3 2 1ไป ว่าวใหญ่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาไปจังได ไปจังได นะครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว ครับติดลมแล้วครับติดลมแล้ว ติดแน่บ่ติดแน่ลมมีแน่บ่มีแน่ ตัวอยู่ตรง เอาไปขึ้นแล้วบันซัดขึ้นแล้วซัดขึ้นแล้วโอ้อยู่แล้วบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวจังไดขอพักคลิปซ้ำนี่ก่อนเด้อครับผมเดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามนะครับผม ติดตามกดติด กด Subscribe นำเลยนะครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับผม